ชาวยุโรป2คนได้ถูกจับกุมตัวที่เมืองออร์แลนโดมลรัฐฟลอริดาขณะพยายามซื้อจรวดยิงแก๊สพิษและอาวุธอื่นๆส่งไปยังประเทศตะวันออกกลางรวมถึงอิรัก
ศุลกากรสหรัฐได้จับกุมชายทั้งสองคนได้ขณะเจรจาตกลงราคาซื้ออาวุธกับสายสืบของทางการที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้า ทั้งสองถือสัญชาติสเปนและถูกระบุว่าทำการซื้ออาวุธเพื่อส่งไปขายยังอิรัก อิหร่าน ลิเบีย และประเทศอาหรับถึง 3 ครั้งแล้ว ทั้งสองถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนกฎหมาย ห้ามขายอาวุธให้ต่างชาติของสหรัฐ เจ้าหน้าที่ศุลกากรให้ความเห็นว่าความพยายามของทั้งสองที่จะซื้อจรวดยิงรถถังเพื่อขายให้อิรักครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตะวันออกกลางขณะนี้อย่างแน่นอน ซึ่งสหรัฐกำลังกวดขันการซื้ออาวุธในช่วงนี้อย่างมาก อาวุธที่ทั้งสองพยายามซื้อสามารถทำลายรถถัง เรือและรถยนต์หุ้มเกราะทุกชนิดได้ มูลค่า 3.7 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยทั้งสองได้ค่านายหน้า 15% เจ้าหน้าที่คนเดิมยังให้รายละเอียดว่ามีขบวนการค้าอาวุธที่ใช้รหัสว่าปฏิบัติการมังกร ได้ติดต่อขาย
And it was enclosed in this box here.
อาวุธให้บุคคลทั้ง สองมาเป็นเวลาปี กว่าแล้ว
This is the kind of weapon.
วันนี้ได้เกิดน้ำมันรั่วไหลลงสู่อ่าวฮ่องกงแต่หน่วยสกัดคราบน้ำมันในทะเลได้ยับยั้งการไหลของน้ำมันก่อนที่จะเกิดมลพิษในอ่าว
เจ้าหน้าที่เฉพาะกิจฮ่องกงต้องใช้คนงานถึง 20 คน เรือ 15 ลำ พร้อมด้วยเครื่องกวาดน้ำมันชนิดสเปรย์ที่สามารถดูดคราบน้ำมันขึ้นจากผิวน้ำได้ถึง 130,000 ลิตร ทำให้ขจัดคราบน้ำมันได้ทันก่อนที่จะไหลลงสู่อ่าวเป็นพื้นที่กว้าง หน่วยสกัดคราบน้ำมันหน่วยนี้ต้องทำการดูดคราบน้ำมันที่รั่วไหลถึงปีละ 50-60 ครั้ง ซึ่งรวมทั้งน้ำมันที่รั่วระหว่างทางที่ท่อสูบส่งมาที่ท่าเรือ และรั่วขณะขนถ่ายออกจากเรือด้วยหน่วยนี้มีเครื่องมือพร้อมที่จะดูดคราบน้ำมันได้ถึง 300 ตัน หน่วยสกัดคราบน้ำมันสังกัดกองเรือฮ่องกงยืนยันว่าพวกเขาสามารถขจัดปัญหาคราบน้ำมันได้ก่อนที่มันจะก่อให้เกิดปัญหามลภาวะและเป็นวิธีที่ประหยัดด้วย
ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับแพทย์บังคลาเทศได้ยุติการประท้วงที่ดำเนินมาเป็นเวลา 19 วันและรัฐบาลได้สั่งปรับพวกเขาที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้ตามโรงพยาบาลต่างๆ
การประท้วงของแพทย์บังคลาเทศซึ่งดำเนินมาเป็นเวลา 19 วันได้ยุติลงแล้วเมื่อวานนี้ ผู้แทนของแพทย์ทั่วบังคลาเทศประมาณ 15,000 คนกล่าวว่า พวกเขาต้องการที่จะเจรจาเกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่ที่จะให้แพทย์ยกเลิกการประกอบคลินิกส่วนตัว และให้ใช้เวลารักษาคนป่วยที่โรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้น นาย M.A. มาเจตประธานสมาคมแพทย์ของบังคลาเทศกล่าวว่ารัฐบาลบังคลาเทศไม่ได้ทำให้นโยบายเกี่ยวกับสาธารณสุขของประเทศบรรลุผลสำเร็จได้ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็กล่าวว่านโยบายดังกล่าวยังไม่ได้ถูกนำมาใช้จนกว่าจะได้รับอนุมัติจากรัฐสภาเสียก่อน นอกจากนั้นคณะแพทย์ยังได้เสนอแผนการของประธานาธิบดีฮุเซน มูฮัมหมัดเออร์ชาร์ดที่จะส่งแพทย์รุ่นใหม่ไปสู่แต่ชนบทเพื่อรักษาพยาบาลคนยากจน และในขณะที่นายมาเจตประกาศยุติการประท้วงต่อที่ชุมนุมอยู่นั้นแพทย์บางคนซึ่งไม่พอใจก็ได้ประท้วงต่อต้านการตัดสินใจครั้งนี้และยึดไมโครโฟนออกจากแท่นยืนพูด
1 2 3 4 5ปูเล่กรอบมีเสียงอร่อยมีรส
เลือกได้สองแบบ
ข่าวกีฬาข่าวแรกวันนี้เป็นสนุกเกอร์ครับศึกดวลคิวไทยแลนด์เนสกาแฟสนุกเกอร์ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ผ่านเข้าถึงรอบตัดเชือกแล้วบรรดาเซียนตัวเต็งก็ผ่านเข้ารอบตามความคาดหมายนะครับที่ไฮเทคสนุกเกอร์ฮอลล์จังหวัดขอนแก่น ที่กำลังชมอยู่นี้ก็เป็นการดวลคิวกันระหว่างประพฤติชัยชนะสกุลหรือว่ารมสุรินทร์ซึ่งสวมเสื้อกั๊กสีขาวพบกับภัยรัตน์เกียรติวัฒนานนท์จากขอนแก่นโดยในรอบ8คนนี้ก็แข่งขันกันแบบ7เฟรมผลการดวลคิวปรากฏว่ารมสุรินทร์อาศัยความเยือกเย็นแม่นยำกว่าเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นนัก 4-0 เฟรมโดยเฟรมแรกนั้นรมสุรินทร์เปิดฉากแบบตบแหลกเอาชนะไปก่อน 81-13 เฟรมที่2รมก็ยังโชว์ความแม่นยำอย่างเหนือชั้นเอาชนะไปอีก 80-21 เฟรมที่3ภัยรัตน์พยายามแก้เกมกันโดยการวางสนุกแต่ก็ไม่ได้ผลแพ้ไป 15-58 และเฟรมที่4รมนั้นแทงแบบสบายใจเอาชนะไปหายห่วง 114-12 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศตามความคาดหมายส่วนอีก3คู่ปรากฏว่าสุริยาพัทยาชนะมงคลกั้นฝากลางไป 4-2 เฟรมเต่าหลังสวนชนะอนุชาติแก้วสุขใส 4-2 เฟรมและปัญญาลิ้มประเสริฐดาวรุ่งจากขอนแก่นก็เอาชนะคันชิตประทุมทิพย์ไป 4-1 เฟรมผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเช่นกันและผลในรอบรองชนะเลิศก็แข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่ารมสุรินทร์เอาชนะสุริยาพัทยาไป5เฟรมต่อ1ส่วนปัญญาลิ้มประเสริฐนั้นก็เอาชนะเต่าหลังสวนไปได้5เฟรมต่อ3คู่ชิงชนะเลิศจึงเป็นรมสุรินทร์จะพบกับปัญญาลิ้มประเสริฐ ส่วนการแข่งขันในรอบคัดเลือกภาคตะวันออกที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้เมืองพัทยาซึ่งจะเริ่มดวลคิวกันในวันพรุ่งนี้ก็ได้ทำการจับสลากแบ่งสายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีนักสนุกเกอร์สมัครเข้าแข่งขันทั้งหมด 16 คนจะทำการแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 20 สิงหาคมนี้ครับ
ได้ทราบว่า
ไอ้มังกรอันตรายนะครับหรือว่าไมเคิลชางก็ตกรอบเทนนิสวอลโวอินเตอร์เนชั่นแนลซะแล้วถูกนักเทนนิสจิงโจ้หนุ่มครับหวดพับฐานไป 2-1 เซตในการแข่งขันรอบที่ 2 ที่รัฐคอนเนตทิคัตสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ ในการดวลแร็กเก็ตรอบที่ 2 ไมเคิลชางมือวางอันดับ 4 พบกับท็อดวูดบริดจ์นักเทนนิสมือร้ายอันดับจากออสเตรเลีย ผลการแข่งขันปรากฏว่าออกมาแบบพลิกความคาดหมาย โดยท็อดวูดบริดจ์เอาชนะไมเคิลชางไปได้ 2-1 เซต 6-3 1-6 และ 6-3 ซึ่งการพ่ายแพ้ของชางในครั้งนี้ก็นับเป็นการพลิกล็อกครั้งที่ 2 ในรายการนี้ โดยก่อนหน้านี้นั้นอีวานเลนเดอร์ก็ถูกมาริเวียวอชิงตันนักเทนนิสมือไร้อันดับชาวอเมริกันหวดตกรอบแรกไปอย่างไม่น่าเชื่อมาแล้ว 6-2 และ 6-3 ส่วนคู่ต่อมาก็เป็นการแข่งขันระหว่างอังเดรโกเมสมือวางอันดับ 2 จากเอกวาดอร์กับลุยส์เฮเรราจากเม็กซิโก ซึ่งคู่นี้โกเมสมีศักดิ์ศรีเป็นแชมป์เทนนิสเฟรนช์โอเพ่นรายล่าสุดเกือบจะสิ้นท่าไปเหมือนกัน ดีแต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าพลิกสถานการณ์กลับมาชนะไปได้ 2-1 เซต 7-5 5-7 และ 6-1 ผ่านเข้าไปสู่รอบที่ 3 ต่อไป นักฟุตบอลทีมชาติไทยก็เข้าอำลารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะออกเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลฉลองเอกราชที่อินโดนีเซีย นักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งเป็นชุดเดียวกับที่จะลงแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 11 ที่กรุงปักกิ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและโค้ชชาวบราซิลได้เข้าพบดร.อนุวัฒน์ วัฒนพงศ์สิริรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ดูแลการกีฬาที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อตอนเช้าก่อนที่จะออกเดินทางไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลฉลองเอกราชที่อินโดนีเซียในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ดร.อนุวัฒน์ได้ขอให้นักกีฬาเหล่านี้รักษากิริยามารยาทและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้ประจักษ์แก่ชาติอื่นนอกเหนือไปจากการแข่งขันเพื่อชัยชนะและชื่อเสียงนอกจากนี้ก็ยังได้มอบเงินจำนวน 100,000 บาทของท่านนายกรัฐมนตรีให้ไว้บำรุงขวัญและกำลังใจแก่คณะนักฟุตบอลไทยด้วย ทีมฟุตบอลไทยชุดนี้จะลงเตะนัดแรกกับทีมสิงคโปร์ในวันจันทร์ที่ 20 สิงหาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่สนามกีฬาเสนาจันทร์ในกรุงจาการ์ตาและเมื่อตอนค่ำวันนี้ที่โรงแรมรามาการ์เด้นบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดโดยนายสุรินทร์โตทับเที่ยงก็ได้นำบะหมี่สำเร็จรูปยูมีจำนวน 20 กล่องพร้อมด้วยปลาราดพริกและหอยลายปุ้มปุ้ยมามอบให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยเพื่อนำไปรับประทานระหว่างการแข่งขันฟุตบอลฉลองเอกราชที่อินโดนีเซียเพราะทราบดีว่าการเดินทางไปแข่งขันยังต่างประเทศนั้นส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาไทยโดยเฉพาะนักฟุตบอลนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน ส่วนสดจิรดานะครับและคณะก็ได้เข้าอำลาและขอพรจากจุฬาราชมนตรีก่อนที่จะเดินทางไปป้องกันแชมป์ในถิ่นของผู้ท้าชิงที่จาเมกา เช้าวันนี้นายสมภพศรีสมวงศ์ผู้จัดการก็ได้นำสดจิรดาแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกเข้าพบและขอพรจากนายประเสริฐมหมัดจุฬาราชมนตรีก่อนที่จะออกเดินทางไปป้องกันตำแหน่งกับริชาร์ดคลาร์กผู้ท้าชิงชาวจาเมกาซึ่งเป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งสดจิรดาและคณะจะออกเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมต่อที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ 21 สิงหาคมนี้และหลังจากนั้นในวันที่ 2 กันยายนจะเดินทางไปสู่จาเมกาเพื่อป้องกันแชมป์ซึ่งกำหนดขึ้นในวันที่ 8 กันยายนนี้พร้อมกันนี้สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จะถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมมาให้แฟนมวยไทยได้ชมกันทั่วประเทศตามเคยครับ 18 ทีมนักชักเขย่อนะครับก็เข้าแข่งขันชักเขย่อชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 1 ทีมที่ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ญี่ปุ่นครับ ที่ห้องประชุมสมาคมกรีฑาวันนี้ได้มีการจับสลากคู่แข่งขันชักเขย่อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้มี 18 ทีมสมัครเข้าแข่งขัน การแข่งขันจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 สิงหาคมนี้ ในรอบแรกและรอบที่ 2 จะแข่งขันกันแบบแพ้คัดออก ในรอบที่ 3 จะแข่งแบบพบกันหมด เอาทีมที่มีคะแนนเป็นที่ 1 และที่ 2 ของแต่ละสายเข้าไปเล่นในรอบที่ 4 และจะนำเอาทีมที่ได้คะแนนรวมเป็นที่ 1 กับที่ 2 ไปชิงชนะเลิศกันในวันที่ 21 สิงหาคม ซึ่งช่อง 7 สีจะถ่ายทอดสดให้ชมด้วย ในการแข่งขันครั้งนี้ทีมที่ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทย เดินทางไปแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ญี่ปุ่นต่อไป และนับจากวันนี้ไปก็เหลืออีก 38 วันครับจะถึงกีฬาเอเชียนเกมแล้วเอเชียนเกมสู่ปักกิ่งวันนี้เราไปดูกีฬาที่อินเดียนะครับหวังไว้มากทีเดียวว่าเขาจะได้เหรียญทอง
ในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 11 ที่ปักกิ่ง กีฬาที่อินเดียตั้งความหวังไว้สูงมากว่าจะได้เหรียญทองอย่างแน่นอนก็คือยิงธนูและฮอกกี้ อินเดียมีทีมยิงธนูที่แข็งแกร่ง นักยิงธนูของอินเดียเคยคว้าเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกมาแล้ว นอกจากนั้นในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 9 และครั้งที่ 10 อินเดียก็กวาดเหรียญทองยิงธนูไปครองได้ถึง 2 ครั้งทำให้ศักดิ์ศรีในกีฬายิงธนูของอินเดียค่อนข้างจะเหนือกว่าทุกชาติ ยิ่งกว่านั้น ในการแข่งขันยิงธนูชิงแชมป์โลกที่ปักกิ่งเมื่อปีที่แล้ว อินเดียสามารถแย่งตำแหน่งแชมป์โลกประเภททีมกลับบ้านไปได้ แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมระดับโลกของทีมยิงธนูอินเดีย นักยิงธนูของอินเดียที่จะไปแข่งขันเอเชียนเกมที่กรุงปักกิ่ง มีทั้งชายและหญิงรวม 18 คน ทุกคนต่างฝึกซ้อมอย่างหนัก โดยหวังจะกวาดเหรียญทองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นายมาคาชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งชาติของอินเดียก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในกีฬายิงธนูนั้นอินเดียหวังไว้มากทีเดียว เพราะทุกครั้งที่ลงแข่งขันอินเดียจะต้องได้เหรียญทองทุกครั้งทำให้คนในชาติต่างมั่นใจว่าเอเชียนเกมครั้งที่ 11 นี้เหรียญทองยิงธนูจะต้องตกเป็นของอินเดียอย่างแน่นอน
ผลมวยไทยที่เวทีราชดำเนินค่ำวันนี้มีดังนี้ครับ เทพฤทธิ์น้อยศักดิ์ดรุณแพ้คะแนนซาโวชอไวคุณ เทพบุตรสิทธิพระพรหมแพ้คะแนนน่านฟ้าชโลธรฉลามเผือกสิทธิ์โบเบเสมอกับพรพิทักษ์วอเจริญชัย เสรีน้อยศักดิ์เสรีแพ้คะแนนเด็กปั๊มชอไวคุณ เพชรมงคลลูกทัพสมิงคลาชนะคะแนนฟ้าหลวงสอรุ่งโรจน์และคู่เอกขุนศึกน้อยไพรอนันต์ชนะคะแนนสิงโตทองชอไวคุณครับ วันพรุ่งนี้ก็มีกีฬาที่น่าติดตามดังนี้ครับการแข่งขันไทยแลนด์เนสกาแฟสนุกเกอร์ครับรอบชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ไฮเทคสนุกเกอร์ฮอลล์จังหวัดขอนแก่นและการเปิดสนามของภาคตะวันออกนะครับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้เมืองพัทยาเริ่มเวลา 12 นาฬิกามวยไทยที่เวทีลุมพินีคู่เอกจับสายชนพิชิตศึกพบกับไกรกังวานอศรีบัวลอยครับเริ่มชกเวลา 18 นาฬิกาด้วยกัน ภาพกีฬามันๆวันนี้ไปชมเกมกีฬาของชนชาวเอเชียนั่นก็คือเอเชียนเกมครับ
ครับเมื่อกี้ที่คุณเอกชัยบอกว่าที่ Ambassador City ชลบุรีนั้นมีผู้สมัครแข่งสนุกเกอร์กัน 16 คนนะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสมัครกัน 40 กว่าคน แต่ไปรายงานตัววันนี้ 16 คน เพราะหาโรงแรม Ambassador City ไม่เจอ อย่างนี้คุณอนุศักดิ์รอดบุญมีหรือคุณชวลิตทางสัมพันธ์เขินแย่เลย คุณเอกชัยบอกหน่อยว่า
ครับ
Ambassador City มันอยู่ตรงไหนฮะเขาจะได้ไปหาถูกคืนนี้
ก็เลยเมืองพัทยาไปนะครับขับรถไปเรื่อยๆครับเจอนะครับทางขวามือครับเมืองใหญ่มากทีเดียวครับเหมือนเมืองเมืองหนึ่งแหละครับ
โรงแรมนี้
ถ้าไม่เจอก็ไปวัดใส่แว่นตาดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปแข่งครับสนุก
ครับก็เลยขอฝากท่านทั้งหลายนะครับว่าพรุ่งนี้ที่ Ambassador City เปิดเวลา 14 นาฬิกาโดยมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายนิคมแสนเจริญเป็นผู้เปิด แล้วสำหรับภาคกลางที่กาญจนบุรีหรือว่าแควนะครับต้องไปรายงานตัวก่อนวันเปิด 1 วันนะครับรวมทั้งภาคเหนือด้วยบรรดานักสนุกเกอร์ที่สมัครไว้ก็รับทราบตามนี้ด้วยครับ
ค่ะมาทางนี้ก็เป็นเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ วันนี้เป็นบทที่ว่าธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมะที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ สวัสดีค่ะ
สังคมใดก็ตาม ถ้ามีแต่คนที่คำนึงถึงสิทธิของตน ไม่ใฝ่ใจในหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติผิดหน้าที่กัน และเกินสิทธิของตนเพื่อประโยชน์ส่วนตัว สังคมนั้นจะดำรงอยู่ไม่ได้ พระราโชวาท สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ร่อนไขว่คว้าเสาะหา หาทาง ที่คิด
อีกสักครู่ท่านจะได้ชมละครโทรทัศน์ชุดผู้หญิงแถวหน้าโปรดคอยติดตามชม
จุดนั้น